ถอดรหัสกีฬาลูกยาง ทำไม วอลเลย์บอลหญิง ได้รับความนิยมมากกว่า วอลเลย์บอลชาย ในโลกของกีฬาสากลวอลเลย์บอลถือเป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือไม่ว่าจะในเวทีระดับโลกหรือแม้แต่ในประเทศไทยเอง วอลเลย์บอลหญิงมักได้รับความสนใจจากผู้ชมสื่อและผู้สนับสนุนมากกว่า วอลเลย์บอลชาย อย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่เรื่องของการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงภาพลักษณ์ความสัมพันธ์ระหว่างนักกีฬาและแฟนคลับตลอดจนบทบาทของสื่อและการตลาดที่ทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงก้าวขึ้นมาอยู่แถวหน้าในใจของผู้คนสวนทางกับกีฬาประเภททีมอื่นๆที่เกือบทั้งหมด ชาย จะได้รับความนิยมมากกว่า หญิง บทความนี้จะพาไปสำรวจเบื้องหลังความนิยมที่แตกต่างกันนี้ว่าทำไม ตบสาว ถึงสามารถครองใจผู้ชมได้อย่างล้นหลามและเหตุใดวอลเลย์บอลหญิงจึงกลายเป็นหัวใจหลักของกีฬาประเภทนี้ในสายตาแฟนๆทั่วโลก จังหวะเกมที่ดูสนุกและเข้าถึงง่าย เกมวอลเลย์บอลหญิงมักมีจังหวะที่เร็วพอดีไม่เร็วเกินไปจนตามไม่ทันและไม่ช้าเกินไปจนขาดความตื่นเต้นทำให้ผู้ชมทั่วไปสามารถติดตามได้ง่ายจุดเด่นคือเกมรับและการเล่นเป็นทีมเวิร์กที่แข็งแรงดูแล้วลุ้นสนุกแถมมีการเล่นบอลยาวให้ได้เชียร์กันหลายจังหวะต่างจากวอลเลย์บอลชายที่มักมีพลังตบแรงและจบแต้มเร็วทำให้บางจังหวะรู้สึกสั้นและขาดความต่อเนื่องในการลุ้น ความผูกพันกับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยมักมีนักกีฬาที่อยู่กับทีมชาติมานานทำให้แฟนกีฬาเกิดความผูกพันและติดตามอย่างต่อเนื่องเช่น ตบสาวไทย ที่กลายเป็นขวัญใจแฟนกีฬาทั้งประเทศนักกีฬาหญิงยังมักเปิดเผยความเป็นตัวตนผ่านสื่อโซเชียลมากกว่านักกีฬาชายจึงช่วยสร้างฐานแฟนคลับได้ดี สื่อและการตลาดที่ชัดเจน ภาพลักษณ์ของวอลเลย์บอลหญิงถูกสื่อสร้างให้เข้าถึงได้ง่ายมีทั้งมุมน่ารักเข้มแข็งและมีเสน่ห์เฉพาะตัวทำให้สามารถนำไปต่อยอดในเชิงการตลาดการออกอีเวนต์หรือการเป็น brand ambassador ได้หลากหลายกว่าซึ่งส่งผลต่อการรับรู้ของผู้ชมในวงกว้าง ความสำเร็จและการต่อเนื่องของผลงาน หลายประเทศรวมถึงไทยทีมวอลเลย์บอลหญิงมักสร้างผลงานได้ดีกว่าและต่อเนื่องกว่าเช่นการเข้ารอบชิงแชมป์โลกหรือโอลิมปิกทำให้เกิดการติดตามและให้กำลังใจอย่างยาวนานและเมื่อทีมประสบความสำเร็จก็ยิ่งกลายเป็นแรงดึงดูดให้แฟนใหม่เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โครงสร้างลีกและรายการแข่งขันที่แข็งแรง วอลเลย์บอลหญิงมีลีกอาชีพที่มั่นคงและได้รับความนิยมในหลายประเทศเช่นญี่ปุ่นจีนตุรกีอิตาลีและเกาหลีใต้รวมถึงรายการใหญ่ของ FIVB อย่าง VNL Volleyball Nation League ก็ให้ความสำคัญกับการแข่งขันฝั่งหญิงในเชิงสื่อและตารางออกอากาศทำให้มีการเข้าถึงง่ายขึ้น บทสรุป แม้ว่าวอลเลย์บอลชายจะมีความสนุกและความแข็งแกร่งกว่าแต่หลายปัจจัยทั้งจังหวะเกมความสัมพันธ์กับนักกีฬาการสนับสนุนจากสื่อและความต่อเนื่องของความสำเร็จล้วนมีส่วนทำให้วอลเลย์บอลหญิงกลายเป็นกีฬายอดนิยมที่ครองใจผู้ชมทั่วโลกมาหลายทศวรรษ